สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะคะ ก็ประมาณ 10 โมงแล้ว ที่นี่พระอาทิตย์ขึ้นค่อนข้างช้านะคะ แต่ว่าก็มืดช้าเหมือนกัน ก็มีเวลาเที่ยวเยอะขึ้นนะคะ วันนี้มุกก็ ตอนนี้มุกอยู่ที่เมืองทุยหรือเมืองตุยนะคะ เป็นเมืองที่อยู่ระหว่างสเปนแล้วก็โปรตุเกส วันนี้มุกก็จะเดินเล่นในเมืองตุยเนี่ยประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็จะออกเดินทางกันต่อไปที่เมืองปอร์โตประเทศโปรตุเกสนะคะ ซึ่งระยะเวลาในการเดินทางก็ประมาณเกือบ3ชั่วโมงเลย แต่ว่ามุกก็จะเลือกเส้นทางชนบทเพื่อที่เราจะได้เห็นวิว แล้วก็ขี่ลัดเลาะไปเลียบเมืองชายทะเลนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าระหว่างทางไปเมืองปอร์โตประเทศโปรตุเกสเนี่ยจะสวยขนาดไหนทุกคน เดี๋ยววันนี้มุกขอ เดี๋ยวตอนนี้ขอตัวไปเดินเล่นที่เมืองตุยก่อนค่ะ ตอนเช็คเอาท์นะคะ น้องพนักงานที่ reception บอกว่าวันนี้ที่ในเมืองเขาจะมีเดินขบวนพาเหรดนะคะ ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากที่พักเลย เดี๋ยวมุกก็จะเดินเล่นรอบๆโบสถ์แล้วก็ไปดูเขาเดินขบวนพาเหรดกันค่ะ ภายในโบสถ์นะคะดูเก่ามากๆ ซึ่งที่นี่ถูกสร้างขึ้นมาในปลายศตวรรษที่ 11 ค่ะ แล้วก็สไตล์ของโบสถ์นะคะก็จะเป็นแบบโรมัน ซึ่งที่นี่ก็จะเป็นโบสถ์คริสต์ของนิกายโรมันคาทอลิกค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังอยู่ในช่วงที่ทุกคนเตรียมตัวที่จะเดินขบวนนะคะ โห มันดูหนักมากเลยอะ เดี๋ยวเขาก็จะมีการบรรเลงเพลงแล้วก็เดินขบวนรอบโบสถ์นะคะ
¿Qué? Pero no, espera un momento, ahora cuando salga.
Te atravesará el alma. Y la otra, recibida de labios de Jesús en las bodas de Caná. Todavía la vida cristiana. En esto consiste precisamente la vida espiritual, pintar la imagen de Cristo en nuestra persona, hacerla brillar también visiblemente, ser revelación.
หลังจากที่มุกดูโชว์จบนะคะ ก็ออกเดินทางกันต่อค่ะ เพราะว่าหลังจากนี้เราจะต้องขี่ยาวๆไปที่เมืองปอร์โต ก็ใช้ระยะเวลาประมาณเกือบ3ชั่วโมงนะคะ ระหว่างทางเนี่ยเราก็จะเห็นแบบพี่ๆ biker ของยุโรปเนี่ยขี่รถกันนะคะ เยอะมากๆเลย ที่นี่เขาก็แบบ friendly เหมือนกันนะคะ ก็มีโบกไม้โบกมือทักทายกันค่ะ นี่นะคะ ปอร์โตเลี้ยวขวาค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเป็นถนนที่ลัดชนบทนะคะ มุกไม่ได้ขี่บนทางด่วนนะ จริงๆแล้วที่ยุโรปเนี่ยเราสามารถใช้มอเตอร์ไซค์ขึ้นทางด่วนได้ แต่ว่าเราจะต้องจ่ายเงินนะคะ แต่ว่ามุกอยากดูวิวข้างทางก็เลยเลือกที่จะเบี่ยงออกมาที่ทางที่ไปชนบทค่ะ ถนนที่โปรตุเกสในชนบทนะคะ ก็จะเป็นแบบเล็กๆแบบนี้ แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเลนสวนกันไปมานะคะ ซึ่งถ้าเราจะขี่แบบทำความเร็วเนี่ยไม่แนะนำเลยค่ะ เพราะว่ารถค่อนข้างเยอะ แล้วก็ถนนขรุขระมากๆเลยนะคะ ซึ่ง GPS ที่นี่นะคะ ก็พามุกหลงมาหลายรอบและบางครั้งคือแบบแค่เราตรงไปมันก็จะเป็นถนนที่ตัดหากันนะคะ แต่ GPS เนี่ยชอบพาเราแบบลัดเลาะตามซอยเล็กๆ แล้วมันก็มาโผล่อีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งถ้าจะมาก็อ่านป้ายควบคู่ไปด้วยนะคะ เข้าเขตเมืองปอร์โตประเทศโปรตุเกสแล้วนะคะ รถก็เริ่มเยอะแล้วก็มีไฟแดงเยอะมากๆเลย ซึ่งตอนนี้เนี่ยมุกยังไม่ได้จองที่พักนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปแวะหาที่พักก่อน ซึ่งวันนี้ก็จะนอนเป็นแบบโฮสเทลเหมือนเดิมนะคะ เพื่อที่จะประหยัดค่าใช้จ่าย แต่จะบอกว่าปอร์โตตอนนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็น high season ที่แบบคนมาเที่ยวนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเราจะได้ที่พักในรูปแบบไหนกัน เดี๋ยวมารอดูกันค่ะ เมืองปอร์โตหรือว่าคนที่นี่เรียกว่าออปอร์โตนะคะ ซึ่งเป็นเมืองใหญ่อันดับ2รองมาจากลิสบอน จริงๆทริปนี้เดี๋ยวมุกก็จะมีไปลิสบอนเหมือนกันนะคะ น่าจะอีกประมาณ2วันข้างหน้า ก็น่าจะถึงลิสบอนแล้ว แล้วก็จริงๆตั้งใจมาแค่ที่สเปนนะ แต่ว่าเปิดรูปใน Instagram มานะคะ ก็เป็นเจอวิวเมืองของเมืองปอร์โตนะคะ ซึ่งมันจะมีแม่น้ำไหลผ่าน แล้วแบบสวยมากในรูปมุกก็เลยคิดว่าโอเคไหนๆเราแบบมายุโรปทั้งทีแล้วก็ขอแถมไปอีกหนึ่งประเทศนะคะ นั่นก็คือโปรตุเกสค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เมืองปอร์โตนะคะ หลังจากเช็คอินที่โรงแรมเสร็จเรียบร้อยก็ออกมาเดินเล่นที่เมือง ก่อนเดินเล่นก็เพิ่มพลังไปกับชาเขียวนะคะ สุดท้ายเราก็หาเจอตามหาของอร่อยยากมากๆเลย ตอนนี้เราอยู่ที่จัตุรัสเป็นเหมือนหอคอยนาฬิกานะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามาเที่ยวที่เมืองปอร์โต เราต้องกินอะไรนะคะ แล้วก็เราต้องไปเที่ยวที่ไหนบ้าง ตอนนี้มุกมาหาของกินตอนกลางวันนะคะ แต่แบบเดินมาคนเยอะมาก ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราเดินกลับไปข้างบนกันก่อน แล้วก็ตอนเย็นๆเราค่อยมาเดินรอบๆริมแม่น้ำนะคะ อย่างแรกที่เราจะมากินนะคะ มันก็เหมือนเป็นเนื้อปลาบดนะคะ แล้วเขาก็เอาไปทอด เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่ามันเป็นแบบไหน นี่เขาก็จะทำแบบว่าสดๆแบบนี้เลย แล้วก็เอามาทอดนะคะ
Olá.
เอาล่ะ
I help?
What you have here like
It's codfish.
Which one is famous? I want try one.
The famous, it's our specialty with cheese inside. And the best combination, white Porto wine. It's our Portugal experience.
Okay, one.
Pay that first, please.
Okay.
You want one set like this?
Yes.
It's 12.50.
Okay.
One moment.
Tens tipo o carro?
Queres ir lanchar?
12.50 ยูโรนะคะ
Queres não?
โอเค
This is your receipt, small one for him, okay?
โอเค
Já vens para o faro direitinho. Ready?
Yes. This one?
Like this. Thumbs up for me. May I?
Like this?
Thumbs down. After you can keep the glass and the palette. Souvenir for you.
Glass.
Everything.
Thank you.
Enjoy.
นี่นะคะ เราก็ได้มาแล้วในราคา 12.50 ยูโร เขาจะปั้นกันสดๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไปลองกินดู ตอนนี้นะคะเราก็มาที่แรกเป็นร้านชื่อดังของเมืองปอร์โตนะคะ สิ่งที่เราจะต้องกินก็คือดื่มไวน์แล้วก็กินคู่กับ ปลาบดนะคะ ซึ่งเราสามารถเอาของพวกเนี้ยกลับไปได้ด้วยนะ แล้วก็เขาจะให้อันนี้ไปด้วย เหมือนเป็นของที่ระลึกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในมันจะเป็นยังไง นี่อะไร อันนี้จะเป็นไส้ที่ขึ้นชื่อของที่นี่ก็คือเป็นชีสข้างในนะคะ เป็นแบบนี้ชีสแบบเยอะมาก โอ้ย แต่ร้อนนิดนึงนะคะ อร่อยมาก ชีสแบบหอมมากเลยทุกคน กินเสร็จแล้วก็ต้องดื่มไวน์นะคะ อร่อยมาก คือพอกินคู่กับไวน์มันจะแบบ มันจะ soft นะคะ รสแบบไวน์แบบละมุนมาก ข้างนอกมันจะกรอบๆ ข้างในมันจะนุ่มๆ คือแบบไม่เคยกินอะไร อร่อยขนาดนี้เลยอะ ระหว่างที่นั่งทานอยู่นะคะ ก็ได้ยินเสียงกลอง มุกก็เลยเดินตามเสียงมาทุกคน คือเขามีโชว์กันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปจอยกับเขากันค่ะ จากบริเวณที่เขาตีกลองนะคะ มุกก็มองไปเห็นโบสถ์ซึ่งแบบผนังสีฟ้าที่เป็นกระเบื้องนะคะ สวยมากๆเลย ซึ่งมุกก็อ่านประวัติมา ถ้ามองดีๆโบสถ์ที่นี่จะเป็นเหมือน2อันติดกันนะคะ ซึ่งโบสถ์ทางด้านซ้ายเนี่ยเราเรียกว่าโบสถ์คาเมไลท์นะคะ แล้วก็ด้านขวาเนี่ยเรียกว่าโบสถ์คาโมค่ะ หลังจากนั้นมุกก็มาตามหา viewpoint นะคะ ซึ่งต้องเดินขึ้นสะพานมาสูงมากๆเลย แต่วิวที่ได้คือคุ้มค่ามากนะคะ จะบอกว่ามันเหมือนในรูปที่มุกดูมาใน Instagram เลย แล้วก็สวยมาก มุกอยู่ตั้งแต่ตอนพระอาทิตย์ยังไม่ตกนะคะ แล้วคือแบบวิวแบบ 360 องศาเลย แล้วก็แม่น้ำตรงกลางที่ไหลผ่านเนี่ย เขาเรียกว่าแม่น้ำโดรูนะคะ จะบอกว่าบรรยากาศมันโรแมนติกมากๆเลย หลังจากดู viewpoint เสร็จนะคะ มุกก็เดินกลับลงมา ซึ่งก็จะเจอ แหล่งช้อปปิ้งนะคะ ก็จะมีร้านขายของฝาก แล้วก็ร้านอาหารเยอะมากๆ ช่วงเย็นๆเนี่ย คนก็จะออกมาเดินเล่นกันเยอะมากเลยนะคะ ซึ่งใครที่มาโปรตุเกสสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเราจะต้องมาร้านปลากระป๋องค่ะ ซึ่งที่นี่packaging เขาจะแบบสวยมากๆ ปลากระป๋องที่นี่ก็เป็นปลาซาดีนนะคะ ตกแต่งร้านได้แบบแฟนซีมากๆ
But if I could take spirits from my past and bring them here, you know I would. You know I would. Nobody speaks to God these days. For you. Look how they shine. Your skin. Oh yeah, your skin and bone.
มุกใช้เวลาอยู่ที่เมืองปอร์โตไม่ถึงวันนะทุกคนแต่แบบรู้สึกตกหลุมรักเมืองนี้ไปแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยเสียงเพลง ไม่ว่าเราจะเดินไปแบบตอกซอกซอยไหนคือมันเต็มไปด้วยการแสดงคนเล่นดนตรีแล้วก็แบบโชว์ต่างๆนะคะ มุกรู้สึกว่ามันเป็นเมืองที่แบบคึกคักมากๆ แล้วก็มันทำให้นักท่องเที่ยวแบบ หลงใหลนะคะ ซึ่งถ้ามีโอกาสในอนาคตเนี่ยมุกก็ยังอยากจะกลับมาที่เมืองนี้อีกนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยมุกชอบบรรยากาศตอนที่มุกเดินข้ามสะพานแล้วก็มองกลับมาอีกที่ฟากหนึ่งของเมืองนะคะ แล้วเห็นแบบมีอาคารบ้านเรือน ที่มันเป็นในโทนสีเดียวกัน แล้วก็ มันไล่ระดับสลับซับซ้อนกันคือชอบมาก รู้สึกว่าเป็นเมืองที่โรแมนติกแล้วก็สวยมากๆอีกเมืองหนึ่งเลยค่ะ